อยากชวนเธอ มานะมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว
วิทยาลัยการอาชีพวัดโฆษะมังคลาราม เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ 124 หมู่ 2 ตำบลโคกสว่าง อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม บนเนื้อที่ 75 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวา บริหารงานโดย นายนิพนธ์ แก้วกาหลง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวัดโฆษะมังคลาราม โดยมี นายนวิน ศรีสุข ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางโสภา โคหนองไฮ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ มีปรัชญาคือ มีวินัย สร้างปัญญา นำพาอาชีพ โดยมีวิสัยทัศน์คือ สถานศึกษามุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพ เป็นศูนย์กลางความรู้สู่ชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีพันธกิจคือ 1. ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพมาตรฐาน 2. ขยายโอกาสทางการศึกษาและฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง 3. สร้างเครือข่ายความร่วมมือทุกภาคส่วน 4. วิจัยและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาอาชีพ 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษาและบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ มีอัตลักษณ์คือ ทักษะดีฝีมือเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม เอกลักษณ์คือ แหล่งเรียนรู้คู่ธรรมะ การจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช เป็นการผลิตช่างเทคนิค โดยรับผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนต้น ม.3 หรือเทียบเท่า เข้าเรียนในสายอาชีพ โดยเรียนในสถานศึกษา 2 ปี และฝึกงานในสถานประกอบการ 1 ปี มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำแน่นอน ประกอบด้วย ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานเชื่อมโลหะ 2. ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขางานบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ สาขาการจัดการ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เป็นหลักสูตรที่ผลิตช่างเทคนิคชั้นสูง เป็นการต่อยอดรายวิชาที่เรียนจากระดับปวช เป็นการเรียนวิชาและทักษะทางเทคนิคชั้นสูง รับผู้จบระดับปวช และมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าเรียนต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เข้าเรียน 2 ปี ในระบบทวิภาคี โดยเรียนในสถานศึกษา 1 ปี และฝึกงานในสถานประกอบการอีก 1 ปี มีรายได้ระหว่างฝึกงาน จบแล้วมีงานทำ 100% ประกอบด้วย ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรมได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และสาขาการจัดการ เราจะมุ่งพัฒนาและสร้างสรรค์สถานศึกษาและศิษย์ของเราอย่างเต็มที่ เต็มใจ เต็มเวลา และเต็มความสามารถ เพื่อให้สร้างสรรค์ศิษย์ของเราให้มีคุณสมบัติดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า มีวินัย สร้างปัญญา นำพาอาชีพ
อาชีวะสร้างไทยเจริญ